Has flipped.
จากวันเปิดตัวถึงปัจจุบันก็นับเป็นเวลา 4 ปีเต็มครับ ที่เกม Fortnite โลดแล่นบนวงการเกม สร้างความหรรษาด้วยการจับโหมด Battle Royale มานำเสนอในแนวการเล่นแบบใหม่ จนติดเป็นเกมฮิตเกินหน้าเกินตาเกมหลายเกม ด้วยจำนวนผู้เล่นกว่า 350 ล้านคนต่อเดือน สร้างรายได้หลายพันล้านเหรียญเข้ากระเป๋า Epic Games ไปแบบสบายๆครับ และการที่มันยังอยู่ค้ำฟ้ามาถึงตอนนี้ในยุคที่ Battle Royale เกลื่อนตลาด ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำชัดครับ ว่าชื่อนี้คือของจริง และหนึ่งในกลวิธีสำคัญที่ทำให้ Fortnite คงกระพันและยังทันกระแสอยู่ตลอด ก็คือการขยันอัปเดตตัวเกม อีเวนต์ใหม่ รวมไปถึงเพิ่มโหมดพิเศษเข้ามาเป็น Limited Time Modes เพื่อทำให้เกมหลากหลายมากกว่า Battle Royale และหนึ่งในโหมดพิเศษล่าสุดที่เพิ่งบรรจุเข้ามาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาก็คือ Imposters โดยมีกติกาการเล่นที่ฉีกจากธีมหลักด้วยการจับผู้เล่นทั้ง 10 ชีวิตโยนลงไปในเรือดำน้ำซึ่งจะมี 8 คนที่ได้สวมบทบาทเป็น agent ในการทำภารกิจที่ถูกมอบหมายให้สำเร็จเพื่อเป็นฝ่ายชนะ แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะจะมีผู้เล่นที่ได้สวมบทบาทเป็น Imposter อีก 2 คนแอบแฝงเข้ามาด้วย เพื่อคอยกำจัดเหล่า agent ทำให้ความบันเทิงของโหมดนี้ก็คือการที่ฝั่ง Imposter จะต้องคอยปั่นผู้เล่นคนอื่นให้เนียนที่สุด ในขณะที่ฝั่ง agent จะต้องคอยประชุมกัน และจับตัว Imposter ที่แท้จริง โบยกันไปโบยกันมาสนุกดี แต่ก็ด้วยเกมการเล่นแบบนี้ ชื่อนี้กติกาแบบนี้แหละครับ ที่มันเป็นปัญหา เพราะต่อให้มองจากดาวอังคารก็รู้ครับว่านี่มันเลียนแบบเกม Among Us มาแน่นอน แฟนเกมคิดเหมือนกัน คนที่ได้ดูตัวอย่างเปิดตัวก็คิดแบบเดียวกัน แต่กระแสดราม่ามันมาจุดติดแบบจริงจัง จากสมาชิก 2 คนของทีม Inner Slot ผู้อยู่เบื้องหลัง Among Us ที่ออกมาทวิตเรื่องนี้สู่สาธารณะครับ เริ่มจากคุณแกรี่พอตเตอร์ที่ออกมาพูดว่า ผมรู้สึกแปลกๆนะ ที่ต้องกลับมาใช้ทวิตเตอร์เพราะเรื่องแบบนี้ ในขณะที่คุณวิกตอเรียทาน ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดการชุมชนของ Among Us ก็ออกมาแสดงความผิดหวังที่ทาง Epic Games ไม่ได้เชิญพวกเขาไปร่วมมือด้วย แต่เลือกที่จะเลียนแบบเกมไปซะงั้น แถมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับตอนที่ Epic Games แกไปเปิดวอลฟ้องศาลบริษัท Apple ในข้อหาผูกขาด ซึ่งทาง CEO ของ Epic ก็เคยพูดไว้อย่างดิบดีว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อให้ผู้พัฒนาตั้งแต่รายเล็กกลางใหญ่ได้รับความเป็นธรรมจาก App Store แต่ไฉนวันนี้ Epic ที่เป็นบริษัทใหญ่เงินทองถมที่ได้ กลับมาเลียนแบบระบบเกมจากทีมอินดี้ขนาดเล็กไปแบบดื้อๆทำให้เรื่องนี้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายคนครับ และท่ามกลางการถกเถียงมากมาย สุดท้าย Epic ก็แหวกความเงียบออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในเดือนตุลาคม โดยการยอมรับไปเลยแมนๆว่าโหมด Imposter เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Among Us จริง แต่ก็มีจุดแตกต่างที่ฝ่าย Imposter ใน Fortnite จะสามารถ teleport ผู้เล่นทุกคนให้ไปโผล่ในพื้นที่แบบสุ่ม หรือเปลี่ยนให้ผู้เล่นแต่ละคนกลายเป็นกล้วยในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งจากคำสารภาพบาปของ Epic ครั้งนี้ ทางคนสร้าง Among Us ก็คงทำได้เพียงรับฟังไว้ แล้วก็ปลงครับ เพราะตามความตั้งใจเดิมของหนึ่งในผู้ก่อตั้งทีม Inner Sloth พวกเขาไม่ต้องการจดสิทธิบัตรให้ระบบการเล่นของ Among Us เป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว เพราะมองว่าการทำแบบนั้นมันไม่ส่งผลดีกับอุตสาหกรรมเกม แต่พูดก็พูดเถอะครับ เมื่อโดนเข้าเองจริงๆ เมื่อใครบางคนเกมสักเกมดันเอาระบบของเราไอเดียของเราที่คิดแทบตายไปใช้โดยไม่บอก ไม่ขอ ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลย มันก็ต้องมีเจ็บใจกันบ้างล่ะ ซึ่งก็เพื่อป้องกันปัญหาและเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้อุตสาหกรรมเกมมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า สิทธิบัตร สิทธิบัตรว่ากันง่ายๆ มันก็คือหนังสือที่รัฐออกให้แก่คนที่คิดค้นการประดิษฐ์ต่างๆ ให้มีสิทธิ์ที่จะผลิตและจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว ถ้าคนอื่นจะนำไปดัดแปลงแก้ไข ก็จะต้องมาขออนุญาตเจ้าของก่อน และสิทธิบัตรก็ไม่เหมือนกับลิขสิทธิ์ เพราะลิขสิทธิ์จะคุ้มครองแค่ตัวโค้ดอย่างเดียว แต่ไม่ได้คุ้มครองไปถึงแนวคิดของมัน ฟังแล้วจะงง ถ้าให้ยกตัวอย่างแบบสุดโต่งไปเลย ก็เช่น สมมุติว่าตัวโค้ดที่ทำให้ตัวละครกระโดดมีลิขสิทธิ์อยู่ ผมก็แค่เขียนตัวโค้ดที่ทำให้ตัวละครกระโดดขึ้นมาใหม่ แค่นี้ก็ถือว่าผมไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์แล้ว เพราะไม่ได้ทำซ้ำหรือดัดแปลงตัวโค้ดที่มีอยู่ แต่ใช้วิธีออกแบบโค้ดใหม่ที่นำไปสู่ผลลัพธ์เดียวกัน เหตุนี้ทำให้การลอกเลียนแนวคิดจึงเกิดขึ้นโดยไม่ผิด เพราะยังไงลิขสิทธิ์ก็เอาไม่อยู่ ทำให้สิทธิบัตรเข้ามามีประโยชน์ในสถานการณ์นี้ เพราะสิทธิบัตรจะคุ้มครองไปจนถึงเรื่องแนวคิด สมมุติถ้าการกระโดดของตัวละครมีสิทธิบัตร ก็เท่ากับว่าจะมีแค่เกมนี้เท่านั้นที่ตัวละครสามารถกระโดดได้ แต่ประเด็นก็คือพอไปอ้างอิงกับพระราชบัญญัติสิทธิบัตรของไทย พ.ศ. 2542 ในมาตรา 9 กลับกำหนดไว้ว่าการประดิษฐ์ระบบข้อมูลสำหรับทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ จะไม่ได้รับการคุ้มครอง ฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะไปอ้างอิงกฎหมายสิทธิบัตรของอเมริกาเป็นหลัก ซึ่งจริงๆ เกมส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากต่างประเทศอยู่แล้ว จึงไม่มีปัญหาสำหรับในอเมริกาสิทธิบัตรจะมีอยู่ 3 ประเภทหลัก ได้แก่ สิทธิบัตรอรรถประโยชน์ สิทธิบัตรการออกแบบ และสิทธิบัตรพืช ซึ่งสำหรับเกมส่วนใหญ่ก็จะจัดอยู่ในหมวดสิทธิบัตรอรรถประโยชน์ ที่พูดถึงการผลิตและวิธีการทำงานของผลิตภัณฑ์ แถมสิทธิบัตรกับเกมก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ และใช้กันมาตั้งแต่ปี 1969 โดยคุณวิลเลียมลัชที่ขอจดสิทธิบัตรเรื่องอุปกรณ์เล่นเกมทางโทรทัศน์ ภายใต้ชื่อ Magnavox Odyssey จนกลายเป็นต้นกำเนิดของเกมพอง แน่นอนว่าไอ้สิทธิบัตรตัวนี้มันหมดอายุไปตั้งนานแล้วล่ะ แต่ที่ต้องการจะบอกก็คือ แม้แต่เกมคอนโซลเกมแรกของโลกก็ยังมีสิทธิบัตร แล้วเกมอื่นๆ มันจะไปเหลืออะไรล่ะ ไปเริ่มต้นกันที่สิทธิบัตรสำคัญที่เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนของหน้าประวัติศาสตร์เกม Turn-based ลูกเล่นนี้มีจุดกำเนิดที่ Final Fantasy ภาค 4 แต่เพื่อให้เห็นความสำคัญของระบบนี้ที่ชัดเจนขึ้น ผมก็ต้องเล่าย้อนไปถึงยุค 80 สมัยนั้นเกม Turn-based เกิดขึ้นมาแล้วบนโลกทั้ง Utopia หรือ Ultima โดยกติกาคลาสสิกของการเผชิญหน้าระหว่างการต่อสู้ทั้งสองฝั่งในเกม Turn-based ยุคนั้น ก็จะเป็นการเล่นเวียนสลับกันเป็น turn พร้อมกับจับเวลาไปด้วย เช่น พอถึง turn ฝั่งเรา เราก็จะต้องเลือกออก action ต่ออีกฝั่ง จากนั้นเกมก็จะสลับ turn ไปให้อีกฝั่งออก action โต้ตอบเราเช่นกัน ในแต่ละ turn จึงมักจะมีการจำกัดเวลาไปด้วย หากฝ่ายไหนใช้เวลาใน turn จนเกินกำหนด เกมก็จะสลับ turn ไปให้ฝ่ายตรงข้ามทันที ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือกติกา Turn-based ที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่โบราณกาล จนกระทั่งคุณฮิโรโยกิ อิโตะ ดีไซเนอร์ผู้อยู่เบื้องหลังเกม Final Fantasy กลับมองว่าระบบ Turn-based ที่ใช้กันอยู่เนี่ยมันธรรมดาเกินไป และไม่มีความท้าทายเลยสักนิด พวกเขาจึงเริ่มคิดระบบการต่อสู้แนวใหม่ ภายใต้ชื่อ Active Time Battle Active Time Battle ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในเกม Final Fantasy ภาค 4 ด้วยการเซตกติกา Turn-based ขึ้นมาใหม่ โดยการเปลี่ยนจากการโจมตีแบบสลับฝั่ง กลายเป็นการต่อสู้แบบต่อเนื่อง ที่ตัวละครแต่ละตัวจะมีเกจพลังชื่อว่า ATB บรรจุอยู่เต็มหลอด ซึ่งการโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามแต่ละครั้ง ก็จะส่งผลให้เกจ ATB ของตัวละครลดลง เราก็จะต้องรอเวลาให้เกจ ATB กลับมาเต็มอีกครั้ง เพื่อที่จะสามารถกดโจมตีในครั้งต่อไป แต่ความบรรลัยก็คือ ในขณะที่เกจ ATB กำลังรอโหลด ฝั่งตรงข้ามก็ยังสามารถโจมตีเราได้แบบไม่ยั้งทำให้ระหว่างการต่อสู้ในแต่ละครั้ง จึงไม่มีเวลาคิดหรือตัดสินใจนานเหมือนเกม Turn-based สมัยก่อน ซึ่งมันก็นับเป็นความแตกต่างที่ทำให้ระบบ Active Time Battle สามารถสร้างความกดดัน ตึงเครียดในการต่อสู้มากกว่า ระบบนี้จึงได้รับการจดสิทธิบัตรภายใต้เครือ Square Enix ในปี 1991 ก่อนจะถูกนำไปใช้ยาวๆ ในเกมชุด Final Fantasy จนถึงภาค 13 ซึ่งก็แน่นอนว่าปัจจุบันสิทธิบัตรนี้สิ้นอายุขัยไปแล้ว และก็มีเกม RPG มากมายนำไปใช้ต่อ แต่ Active Time Battle ก็นับเป็นระบบคู่บุญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ Final Fantasy มาตลอดหลายภาคครับ หลังจากนั้นขยับเดินหน้ามาหน่อยเข้าสู่ปี 1993 พลิกผันจาก RPG มาสู่ Ridge Racer เกมแข่งรถลูกรักของนัมโคที่มีภาคต่อมาแล้วทะลุ 20 ภาค แต่ถ้าย้อนกลับไปในต้นฉบับที่ภาคหนึ่ง ตัวเกมจะพาผู้เล่นไปตะลุยสนามแข่งหลากหลายแบบ ตั้งแต่ริมทะเลไปจนถึงใจกลางป่า พร้อมรถสารพัดแบบที่นัมโคคิดเองออกแบบเอง และเพลงประกอบการแข่งขันอีกหลายเพลงที่สามารถเลือกฟังได้ก่อนเข้าการแข่งขัน โดยตัวเกมที่ออกแบบมาในแนว Arcade Racing ที่เน้นขับง่ายเข้าโค้งสวย การชนกับรถคันอื่นๆ จึงไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวรถ แต่จะส่งผลให้รถช้าลงเท่านั้น ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเกี่ยวกับตัวเกม ไม่มีสิทธิบัตรครับ ยกเว้นระบบนี้ ใช่ครับ ในช่วงรอโหลดเข้าเกมช่วงเวลาสั้นๆ ทางนัมโคแกก็กังวลว่าคนเล่นจะเบื่อ จึงหวังดีด้วยการใส่เกม Galaxian ให้ผู้เล่นจับยานบิน ถล่มเอเลี่ยนฆ่าเวลาจนกว่าเกมจะโหลดเสร็จ และสิทธิบัตรที่ทางนัมโคแกจดไว้ก็คือ การจัดเตรียมให้มีโค้ดโปรแกรมขนาดใหญ่ และโปรแกรมรองขนาดเล็กแยกกัน โดยในระหว่างที่โปรแกรมหลักยังโหลดไม่เสร็จ โปรแกรมเกมขนาดเล็กก็จะถูกโหลดขึ้นมาก่อน เพื่อให้คนเล่นไม่เสียเวลาฟรี ซึ่งทางนัมโคก็ได้นำไอเดียนี้ไปใช้กับเกมของตัวเองอีก ในเกม Star Blade ที่โผล่ขึ้นมาในช่วงโหลดของเกม Tekken ภาค 5 ในขณะที่เกมจากบริษัทอื่นๆ ก็พยายามหัวหมอหลบสิทธิบัตรตัวนี้ โดยการดึงลูกเล่นบางอย่างจากเกมหลักมาใช้ในหน้าโหลด หรือสร้างเป็นพื้นที่ฝึกซ้อมขนาดย่อมให้เล่นฆ่าเวลาแทน ซึ่งสังเกตว่าจะแตกต่างจากนัมโคที่สามารถใช้เกมอื่น เกมอะไรก็ได้ มาอยู่ในฉากโหลดของเกมตัวเอง แต่วันเวลาที่ล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้ สิทธิบัตรมินิเกมในฉากโหลดก็สิ้นอายุขัยไปแล้วตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งก็นับว่าเป็นข่าวดีนะ แต่มันก็อาจจะช้าไปนิดหนึ่ง เพราะว่ากันตามตรงมาถึงจนจุดนี้ณปัจจุบันที่เรามีทั้ง PS5 Xbox Series X SSD สารพัดสิ่ง ฉากโหลดในเกมมันแทบจะไม่เหลือแล้วครับ ฉะนั้นไอเดียนี้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอีกต่อไป หรือเกมที่เกี่ยวข้องกับรถที่วางจำหน่ายในเวลาใกล้กัน และมาพร้อมกับสิทธิบัตรก็ต้องนี่ครับ Crazy Taxi เกมขับรถซิ่งส่งผู้โดยสารจากทีมเซกาตัวเกมเปิดให้เล่นครั้งแรกในรูปแบบของเกมตู้ในปี 1999 ครับ โดย gameplay หลักๆเนี่ย เราก็จะได้สวมบทบาทเป็นแท็กซี่ขาซิ่ง พาผู้โดยสารไปส่งลงตามจุดหมายให้ได้มากที่สุด ภายในเวลาจำกัด โดยยึดหลักการทางที่ดีคือทางที่ใกล้ที่สุด เพราะต่อให้จะต้องมุดน้ำกวาดถนนไต่ภูเขาก็ต้องทำเพื่อไปถึงจุดหมายให้ทันเวลา และไอ้ทั้งกติกาเกรียนๆกับ gameplay ที่ดูเรียบง่าย มันไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะสิทธิบัตรของ Crazy Taxi มันอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ ไอ้ลูกศรสีเขียวที่ปรากฏด้านบนของจอสำหรับนำทางคนเล่นไปยังจุดหมายต่างๆ ตรงนี้แหละครับที่ทางเซกาแกจดสิทธิบัตรไว้ ภายใต้หัวข้อวิธีการระบุทิศทางการเคลื่อนที่ในเกม ซึ่งถ้าใครยังพอจำได้นะครับ จากในกรณีที่ผมได้พูดถึงในคลิปบังเอิญคล้ายหรือตั้งใจเหมือน ที่มีการฟ้องร้องกันระหว่างเซกากับเกม The Simpsons Road Rage ของ EA เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เซกาเดือดดาลมากในครั้งนั้น ก็มีสาเหตุมาจากไอ้ลูกศรนี่แหละครับ ที่แกเคยวางไว้แล้วว่าเป็นสิทธิบัตรของฉันเท่านั้น ฉะนั้นในเกม The Simpsons Road Rage ที่มีวิธีบอกทิศทางในรูปแบบเดียวกันเซกาแกไม่ยอมครับทำให้คดีความนี้ต้องจบด้วยการไกล่เกลี่ยค่าเสียหาย และสิทธิบัตรที่เป็นตัวชูระบบเกมไว้ให้ไม่ลอกเลียนกันนำมาสู่ลูกศรนำทางนี้ ที่จะพาแท็กซี่ไปหาหน้าร้าน OPHTUS ได้สะดวก ใช่ครับ หน้าร้านกับ OPHTUS Eyes Test Lab ร้านแว่นแห่งแรกของชาวเกมณสยามซอย 5 ที่เกิดขึ้นจากการทำวิจัยกว่า 2 ปี ร่วมกับดร.เดนายผู้เชี่ยวชาญนักทัศนมาตรจนได้เครื่องมือและโปรแกรมวัดสายตาของคนรุ่นใหม่ ที่ใช้สายตาหนักนั่งหน้าจอนานๆ แถมบุคลากรที่นี่ก็ต้องผ่านหลักสูตรปริญญาเฉพาะทางนาน 6 ปี และมีประสบการณ์ทำงานในโรงพยาบาลมาก่อน นอกจากนี้บรรยากาศในร้านที่เป็นโทนมืดตัดสว่าง เท่เก๋ไปแวะถ่ายรูปก็ได้ ผมก็ว่าจะโบกแท็กซี่ไปเหมือนกัน เพราะเปิดให้บริการแล้ววันที่ 12 ธันวาคมนี้ที่ OPHTUS Eyes Test Lab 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 หรืออีกกรณีหนึ่งยังคงวนเวียนเป็นสิทธิบัตรไอเดียจากนัมโค โดยรอบนี้เป็นตาของ Pac-Man vs จากเครื่อง GameCube ในปี 2003 กับการจับเกม Pac-Man ฉบับเกมตู้ในตำนาน มาดัดแปลงกติกาการเล่นใหม่ให้กลายเป็นเกมผู้เล่นหลายคน ผ่านการใช้อุปกรณ์เสริมเรียกว่า Game Boy Advance Link Cable เพื่อเชื่อมต่อเครื่อง Game Boy Advance กับเครื่อง GameCube ให้สามารถทำงานสอดรับกัน โดยเครื่อง Game Boy Advance ที่ถูกเชื่อมต่อจะทำหน้าที่เป็นเหมือนจอที่ 2 และแท่นควบคุมเกมบนเครื่อง GameCube รวมถึงเป็นอุปกรณ์สำคัญในการนำมาใช้เล่น Pac-Man vs เพราะตามกติกาของเกมนี้ผู้เล่นที่ 1 จะได้ควบคุมเป็น Pac-Man ในขณะที่ผู้เล่นที่ 2 3 4 จะได้สวมบทบาทเป็นผีในการรุมตามล่า Pac-Man ซึ่งก็เพื่อความยุติธรรมจึงจะมีเพียงผู้เล่นที่ 1 เท่านั้น ที่สามารถมองเห็นเขาวงกตทั้งหมดได้ผ่านจอของ Game Boy Advance ในขณะที่ผู้เล่นที่เหลือที่มองตัวละครตัวเองผ่านจอทีวี จะเห็นเขาวงกตในมุมมองที่แคบกว่า ซึ่งก็ไอเดียเรื่องของการแสดงหน้าจอระหว่างผู้เล่นที่ 1 กับผู้เล่นคนอื่นที่แตกต่างกันบนอุปกรณ์ 2 จอแบบนี้แหละครับ ที่ทางนัมโคหวงแหนนำไปจดเป็นสิทธิบัตรและต่ออายุยาวไปถึงปี 2023 หรือจะเป็นไปได้ไหมว่า Namco แกยังจะมีแผนนำลูกเล่นแบบนี้กลับมาใช้อีกครั้ง สิทธิบัตรระบบเกมที่ได้รับการจดในปี 2003 ก็ยังมีอีก และรอบนี้วนกลับมาที่เกมแข่งรถอีกครั้งใน Midtown Madness ภาค 3 เกมลูกรักจากฝั่ง Microsoft ที่ขนนำองค์ประกอบของ Open World กับ Action Racing มาผสมโรงกัน โดยในภาค 3 นี้ยังได้ทีมพัฒนาฝีมือดีอย่าง DICE เจ้าของแฟรนไชส์ Battlefield มาร่วมสร้างสรรค์โลกของเกมให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกภาคที่เคยสร้างมา โดยการจับแผนที่ของเมืองปารีสและวอชิงตันดีซีมายำกัน กลายเป็นเมืองในแบบฉบับของ Midtown Madness ที่บรรจุด้วยภารกิจและโหมดการเล่นมากมาย ตั้งแต่ Cruise ที่ผู้เล่นจะได้ขับรถตะลุยเมือง ปรับแต่งเวลาสภาพอากาศ และเลือกรถได้ตามต้องการ หรือโหมด Bridge ที่ผู้เล่นต้องขับรถเข้าถึงเส้นชัยก่อนหมดเวลา แต่พูดก็พูดเลยครับ โหมดพวกนี้มีเพียบ เจอเกลื่อนในทุกเกมแข่งรถ ทางทีมงาน DICE จึงงัดไม้เด็ด คิดโหมดใหม่สุดเอกลักษณ์ภายใต้ชื่อ Hunter โดยกติกาของโหมดนี้จะเริ่มต้นด้วยการแบ่งผู้เล่นเป็น 2 กลุ่ม ระหว่างกลุ่มผู้ล่าที่เป็นตำรวจกับฝั่งเหยื่อที่เป็นรถทั่วไป ซึ่งผู้เล่นที่เป็นฝั่งผู้ล่าจะต้องขับรถไล่ชนเหยื่อให้กลายเป็นตำรวจเหมือนกัน ในขณะที่เหยื่อก็จะต้องเหยียบมิดหมาเพื่อหลบหนีจากการถูกชน โดยเหยื่อที่เหลือรอดเป็นคันสุดท้าย ก็จะกลายเป็นผู้ชนะของการแข่งขัน จนทำให้มันเป็นโหมด multiplayer สุดมันประจำเกมภาค 3 และกติกาการเล่นแบบนี้ถูกจดสิทธิบัตรครอบครองไว้โดย Microsoft แต่เพียงผู้เดียวครับ ขยับต่อมาในปี 2004 กับสิทธิบัตรจากเกม Katamari Damacy โดยเรื่องราวในเกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นเจ้าชายจิ๋วที่ได้รับมอบหมายจากราชาจักรวาลให้มาสร้างกลุ่มดาวดวงใหม่ โดยใช้ก้อนลูกบอลเวทมนต์ติดกาว เรียกว่าคาตามาริ กลิ้งไปตามสถานที่ต่างๆ จนลูกบอลขยายใหญ่เพียงพอ และกลายเป็นดาวดวงใหม่ของจักรวาล ฉะนั้นก็ชัดเจนครับว่าสิทธิบัตรที่ทาง Namco ยอดนักครีเอทีฟแกจดไว้บนเกมนี้ ก็คือระบบการกลิ้งให้ทรงกลมเคลื่อนที่ พร้อมเกาะติดกับวัตถุต่างๆในฉากจากการสัมผัส โดยมาถึงตอนนี้มันก็ยังคงเป็นสิทธิบัตรที่ได้รับการต่ออายุไปยาวๆถึงปี 2026 เพราะทาง Namco ก็ยังขยันนำระบบนี้มาใช้หากินอยู่จนถึงปัจจุบันทำให้ใครที่อยากจะกลิ้งวงกลมไปติดกับฉาก ต้องตรงมาเฉพาะที่เกมนี้ที่เดียวจริงๆครับ หลังจากพาทัวร์อดีตกันอยู่นาน คราวนี้กลับมาพูดถึงเกมใหม่ขึ้นมาหน่อย กับเกมแอคชั่นไซไฟอย่าง Mass Effect ที่จะพาผู้เล่นบุกตะลุยดาวเคราะห์ ปูข้ามกาแล็กซี่ เพื่อปกป้องดาวโลกและเผ่าพันธุ์มนุษย์ จริงอยู่ที่ถึงแม้เกมภาค Andromeda ล่าสุดของชุด Mass Effect จะเปิดตัวมาได้ค่อนข้างแย่ ด้วยจำนวนบั๊กมหาศาลจนกลายเป็นความหรรษาประจำปี 2017 แต่ถ้าย้อนกลับไปในไตรภาคต้นฉบับของ Mass Effect ก็สามารถพูดได้เต็มปากครับ ว่ามันคือหนึ่งในเกมชุดไซไฟที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยขุมพลังของ Unreal Engine 3 ที่รังสรรค์ให้ฉากจักรวาลอลังการโดดเด่น รวมถึงองค์ประกอบเรื่องมุมกล้องและบทสนทนาที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับกำลังรับชมภาพยนตร์ พอมาจับคู่กับเนื้อเรื่องในเกมที่เข้มข้นน่าติดตาม ก็ยิ่งส่งเสริมให้ Mass Effect ติดตราตรึงใจมาก และถ้าทาง EA อยากจะจดสิทธิบัตรอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่องเนี่ย มันควรจะเป็นอะไรครับ ตัวละคร เพลงประกอบ หรือมุมกล้องในเกม แต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ครับ วงล้อวงกลมที่ถูกหั่นออกเป็น 6 ส่วนต่อกัน และตัวหนังสือล้อมรอบ ซึ่งมันก็คือกล่องเลือกข้อความสำหรับถามตอบที่จะปรากฏขึ้นมาในระหว่างบทสนทนาในเกม เราจะเลือกตอบตัวละครตัวอื่นยังไง ก็จัดการเลื่อนลูกศรชี้ไปในช่องนั้น ซึ่งถ้าถามว่าแล้วหน้า interface แบบนี้มันมีดียังไง อันนี้ผมขอเดาเองแล้วกันว่ามันก็อาจจะสะดวกและก็ดูเรียบร้อยดี และที่แน่ๆคือ EA หวงแหนระบบนี้มาก ถึงขนาดต่อสิทธิบัตรยาวไปจนถึงปี 2029 ทำให้เกม RPG หรือ Point and Click ที่มีการเลือกถามตอบในการดำเนินเรื่องแบบนี้ สังเกตว่าบรรดาหัวข้อต่างๆเนี่ยจะถูก list เป็นข้อความเรียงลงมา ในขณะที่เกมอื่นๆ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ BioWare และ EA ก็มักจะนำระบบวงล้อถามตอบมาใช้งาน ดังที่เคยปรากฏมาแล้วในเกมภาค Andromeda หรือเกมตระกูล Dragon Age นั่นเองครับ
What do you mean everyone's dead? Explain.
Every story has two sides. A regular, rational one,
หรืออีกเกมที่มีเรื่อง สิทธิบัตรเข้ามา
but also a darker and deeper truth.
เกี่ยวข้อง คราวนี้ข้ามมาที่เกมที่เพิ่งวางจำหน่ายไปหมาดๆเลยครับ กับ The Medium เกมจากทีม Bloober Team ที่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชื่อมาริแอน โดยตามในเรื่องเนี่ยมาริแอนเธอจะเป็นหญิงสาวที่มีสัมผัสที่ 6 ก็คือเป็นร่างทรงตามชื่อเกมนี่แหละ เธอจึงมีความสามารถในการมองเห็นโลกของความตาย รวมถึงติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้ด้วยทำให้ระบบหลักที่เป็นตัวชูเด่นของเกมนี้ ก็คือการแบ่งจอเกมเป็นสองฝั่ง เพื่อฉายให้ผู้เล่นเห็นระหว่างโลกของความเป็นจริง กับโลกของวิญญาณไปด้วยพร้อมกัน โดยสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างโลกทั้งสองใบนี้ ก็จะส่งผลกระทบต่อกันและกัน เช่น ถ้าโลกของวิญญาณมีสิ่งกีดขวางกันอยู่ ตัวละครในโลกความจริงก็จะติดแหงกไปด้วย รวมไปถึงการแก้ปริศนาในบางฉาก มันก็อาจจะต้องใช้การแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากทั้งสองโลกไปพร้อมกัน ทำให้ตลอดการเล่น เราก็จะต้องหมั่นสังเกตข้อแตกต่างที่เกิดขึ้นบนทั้งสองจอ เพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวจากโลกทั้งสองใบ อาจจะฟังดูเมื่อยลูกตาหน่อย แต่มันก็เจ๋งดี และคนสร้างเกมเขาก็คงคิดเหมือนกัน จึงจัดการจดสิทธิบัตรระบบนี้ไว้แล้วเรียบร้อย ฉะนั้นถ้าในอนาคตจะเห็นลูกเล่นแบบนี้โผล่มาอีก ก็ขอให้เดาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็น The Medium ภาค 2 หรือไม่ก็เป็นเกมใหม่จาก Bloober Team นี่แหละ ซึ่งจากทั้งหมดที่เล่ามา อันนี้คัดมาแค่เฉพาะระบบใหญ่ๆ ที่ดูเป็นเอกลักษณ์ประจำเกมนั้นๆ แต่จริงๆ ไอ้เรื่องของสิทธิบัตรเนี่ย มันละเอียดยิบย่อยไปจนถึงระบบเล็กน้อย จนบางอย่างแทบไม่อยากจะเชื่อนะ ว่ามันก็มีสิทธิบัตรกับเขาด้วย เอาที่เห็นภาพชัดๆ ก็อย่างเช่นนี่ครับ Sonic the Hedgehog 2 เจ้าเม่นสีฟ้าความเร็วสูงตะลุยด่าน ในฉากสั้นๆ ที่โซนิกจะต้องวิ่งต้านแรงโน้มถ่วงวนไปตามเกลียว อันนี้มีสิทธิบัตรควบคุมไว้ครับว่า การแสดงตัวละครในมุมมองแนวตรงและแนวกลับหัวบนเส้นเดียวกันในลักษณะนี้จะมีเพียงเซกาเท่านั้นที่เป็นเจ้าของ หรือเกม Tekken ในโหมดฝึกซ้อมที่จะปรากฏวิธีกดปุ่มคอมโบต่างๆขึ้นมาให้ผู้เล่นมองเห็น และสามารถลองฝึกกดตามได้ทันที อันนี้ทางนัมโคก็เคยจดสิทธิบัตรไว้เช่นกัน และก็ต้องบอกว่าอันนี้แค่เฉพาะสิทธิบัตรที่ถูกคิดและนำมาใช้แล้วจริงในเกมจริงที่เราได้เล่นกัน แต่มันก็จะมีสิทธิบัตรอีกแบบที่ถูกจดไว้ก่อน ว่าไอเดียเนี้ยจองแล้วคิดแล้ว แม้จะยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเกม มันก็ยังมีอีกมากมายไม่รู้เท่าไหร่ครับทำให้นี่จึงเป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของสิทธิบัตรมากมายที่มีอยู่บนโลก ซึ่งก็จริงครับที่สิทธิบัตรจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองเจ้าของไอเดียทำให้คนที่เป็นต้นตอระบบต่างๆ มีโอกาสที่จะได้เงิน ได้รับการขออนุญาต และได้ในสิ่งที่เขาควรได้รับในฐานะเจ้าของ เช่นเดียวกับกรณีที่เกิดขึ้นกับ Among Us แต่อีกมุมหนึ่ง สิทธิบัตรกับเกมก็กลับกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์อยู่เสมอ อย่างระบบเล็กน้อย เช่นลูกศรนำทางในเกม ที่มันควรจะเป็นอะไรที่สุดคลาสสิก ขับรถก็ต้องใช้ลูกศรนำทางเป็นธรรมดาปะ แล้วอะไรแบบนี้มันจำเป็นต้องมีสิทธิบัตรจริงๆหรือ รวมไปถึงประโยคที่ใช้อธิบายแนวคิด ระบบการเล่นในสิทธิบัตร บางครั้งก็กลับใช้คำอธิบายที่คลุมเครือ และภาษากว้างมาก จนเมื่อใดก็ตามที่สิทธิบัตรกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้ปิดกั้นแนวทางการเล่นเกมแบบกว้างๆ อันนี้แหละที่น่าเป็นห่วง เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ ที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ตลอด โดยลบทุกสิ่งที่เคยมีมาก่อน เพราะถ้าเป็นอย่างนั้น เราก็อาจจะได้เห็นแนวคิดการเล่นเกมมากมาย กระจุกตัวอยู่ภายใต้บริษัทรายใหญ่ไม่กี่แห่ง ลองคิดว่าถ้าโลกนี้มีสิทธิบัตรเรื่องเกม Open World มันก็ไม่น่าจะส่งผลดีกับใคร โดยเฉพาะคนเล่นอย่างเราที่ก็คงมีทางเลือกน้อยลงกว่าเดิม และเมื่อใดที่สิ่งนั้นเกิดขึ้น ก็คงถึงเวลาที่เราต้องกลับมามองเรื่องสิทธิบัตรกับวงการเกมกันอีกครั้ง